สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับด่วนครับด่วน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  บอสโจนะครับเพิ่นได้โพสต์ Facebook ครับเพิ่นได้โพสต์ว่าจังไดเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับพี่น้อง เป็นข่าวดีเป็นข่าวดี
เป็นข่าวดีหยังวันที่ครับพี่น้อง มาฟังครับบอสโจเพิ่นได้โพสต์นะครับทาง Facebook เพิ่นนะครับเพิ่นบอกว่าจังซี่ โปรเจกต์ใหญ่ครับจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ พ่อโจเผยแล้วนี่ ช่วงท้ายฤดูกาลครับสามเพลงนะครับสามเพลงเด็ดครับ กลอนลำสองเพลงครับ กลอนลำละสองนะครับ เพลงช้าหนึ่งอ่า เตรียมคลอดนะครับ ใส่ฤดูกาลที่จะมาถึงนี่พี่น้องนะโปรดิวเซอร์ก็คือเก่าครับพี่น้องนะและนักแต่งคู่บุญครับทนายเอครับกิติศักดิ์คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องนะพร้อมลุยครับ ฝากแฟนๆครับ รอชมครับ เชียร์แช่ เตรียมฟ้อนครับ เตรียมย้อนใส่โปรเจกต์นี้ครับ ลูกสาวใหญ่ครับ พ่อใหญ่โจ ต้องโก้จริง ๆ ครับ แล้วก็อ่าแอสไปที่อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงครับประดับสุดท้ายเพิ่นก็ได้บอกว่า ขอแรงสนับสนุน กับหมายความว่าครับหนึ่งในโปรเจกต์ครับ มีผู้ใดครับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับ นี่ตามที่ผมอ่านนะครับ ผมผมก็จะแนบให้คือเก่านะครับ ตามที่ผมอ่านก็คือ ลูกสาวใหญ่ก็จะบอสโจตัวนะครับ พี่น้องมันบอละกะไผอีก ถ้าจำว่าผิด ถ้าเราว่าผิดก็คือน้องมานะครับ อ่าก่อนล่ำสองครับ เพลงซาหนึ่งพี่น้องถ้ารับชมรับฟังเชียร์แช่นะครับ เป็นกำลังใจให้ศิลปินนะครับ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ผู้ใดนะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆสิเขามาเองเด้อพี่น้องนะครับ สุดท้ายนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ breaking news ครับด่วนๆครับถ้าชมเชียร์ได้เลยได้เลยครับพี่น้อง ผลงานเพลงอีหลาอุ๋งอิ๋ง สิเป็นเพลงอีหยังครับเออโปรดรอติดตามชมนะครับ โปรดรอติดตามชมเป็นกำลังใจครับ สุดท้ายนี้ไปธุระก่อนครับพี่น้องกำลังขี่ขับรถครับไปธุระครับ เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องทีมงานขอบตาดำมืออื่นวันที่สิบครับพ้อกันครับชลบุรีนะครับ ผมโชคดีมิชัยครับ สวัสดีครับ